สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดมหัตตมง <laughs> วัด ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดมหัตตมังคลาราม วัดหาดใหญ่ในนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาจอดรถอยู่ด้านนี้แล้วนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ห่าง มอเตอร์ไซค์ห่าง ทางลูกลังของเรานะครับ คุณเกาะเกื้อกลางจับตัวไปไหน อู้ เอ้าไหนเครื่องมีเสียงเครื่องบินไม่เห็น โอ้นู่นนู่นนู่นโอ้ ไปแล้ว เห่าเร็ว <laughs> หมายถึงตัวเอง หมายถึงเราอะ มาเห่าเครื่องบินอุ้ยเครื่องบินลำใหญ่มากเลย ไป เข้าไปทางนี้ อุ้ยนี่ไง เจอแล้ว เป็น พระนอนนะครับ พระนอน พระนอน อยู่ด้านหน้าของเราอุ้ยใหญ่มากทุกคน ใหญ่อลังการมาก โถ อุ้ยเกือบพลาดแล้วนะ เกือบ เกือบบ่ได้มาเจ้า เกือบบ่ได้มาแล้วเจ้า โอ้ใหญ่มากเลยเจ้า เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้แม่ดูด้วย อุ้ยน้องหมา โอ้โห นี่เดี๋ยวเรา มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนจ้า จ้า ตอนนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระ โอ้ยใหญ่มากทุกคน อาจจะเห็นว่ามันหลังเล็กนะ จริงๆอ่ะไม่ได้เล็กนะ ดูขนาดคุณป้าด้านหน้า สูงมาก โอ้โห วิหารพระพุทธ มหัตตมงคลพระนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้พระนอนกันก่อนกลับนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ที่หาดใหญ่แล้วนะครับ ถอดรองเท้าไปกันชิบ สาธุ เอา เอาไว้ยังไงอะ สาธุ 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 อ๋อ ไหว้ทางนู้นเหรอ เขาชี้ป้ายแปลว่าเชิญไหว้พระนอน เนี่ย เชิญไหว้พระ ใต้พระนอน อ๋อ ไหว้พระอยู่ใต้พระนอนอีกทีนึง นี่อยู่ตรงนี้ ไหนอะ อ๋อ สา อ๋อ อ๋อ อยู่ด้านใน สาธุ สาธุ ตอนนี้เราอยู่ได้ด้านใต้ของพระนอนนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเข้ามาไหว้พระนะ จุดธูปเทียนบูชาพระพระรัตนตรัย นี่ด้านใน ไป ออกไปข้างนอกกัน โอ้โห โอ้ยพระนอน โอ้ใหญ่มาก <laughs> แล้วก็คิดว่าจะเป็นแบบพระนอนเอ่อองค์เล็กๆเนาะ สรุปก็คือ ใหญ่มาก ถ่ายรูปถ่ายรูปด้านข้างกันทุกคน ให้ดู ว้าว สวยงาม องค์พระ คือตอนนี้ นอกจากว่า มาไหว้พระแล้วดูฟ้าฝน ท้องฟ้าท้องฝน เดี๋ยวให้ดูด้านนี้อู้ องค์พระนอนใหญ่มากทุกคน สุดยอดเลยอะ สาธุ ตอนนี้เราก็มาตรงด้านล่างครับแต่ตรงเท้าของพระนอนไปเดี๋ยวเราก็เดินออกไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวติดฝนอยู่นี่นะ เดี๋ยวเรา ต้องคืนรถมอเตอร์ไซค์ตอนเที่ยงวันนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้าอีกสองชั่วโมง จริงๆอ่ะว่าจะไปแบบอีกว่าจะไปบนนู่นน่ะ ตรง cable car แต่ว่า cable car ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่เอ่อไม่แน่ใจว่าจะเปิดตอนไหนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีแบบไหว้พระอะไรอยู่ด้านบนแต่ว่าถ้าฝนมาอย่างนี้ก็ไม่น่าจะไปแล้วล่ะ เพราะว่า เดี๋ยวฝน ตก อันนี้คือเป็นบรรยากาศวัดนะฮะ คนมาถ่าย ถ่ายรูปกันสวยมากอะวัดอะ ไอ้ตรงเนี้ยสวยมากไม่ใช่ตรงวัดนะ ตรงนี้แบบบริเวณตรงนี้สวยมาก โอ้ดู เห็นไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะ เพื่อเอาไปแบบ เอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ โอเค หลังจากไหว้พระนอนกันแล้ว เราต้องมาด้านข้างตรงนี้ด้วยเฮ้ยต้นไม้ ร่มรื่นมากเลยเนาะ นี่คือเขาเหมารถมาเลยนะเนี่ย สามารถลงสนามบินหรือว่าลงขนส่งแล้วก็เหมารถ กระปอน้อยมาได้นะฮะ อันนี้เป็นพระ อ๋อด้านบนนู่น ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยนะอยู่ติดกันเราสามารถที่จะไหว้พระนอนเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาฝั่งด้านนี้เพื่อที่จะไป ไหว้พระต่อได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจอ๋ออันนี้น่าจะเป็นพระ พระยืน ไป เดี๋ยวขอ สาธุ สาธุ โอ้ อาจารย์ อยู่ในหลุมแก้ว หมา อืม อ๋อนี่เป็นถ้าไปทางซ้ายมือจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสศาลาหอฉันโรงเรียนพระปริยัติธรรมเรือนพักอาคันตุกะนะครับ น้องหมา ไปไหนดีอ๋อพระนอนไปแล้วไปไปอุ้ย <laughs> นู่นเราต้องไปทางนู้น ไปให้อาหารปลาเดี๋ยวรู้สึกว่าเขาบอกว่ามีท่าน้ำอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็แสบตานิดหน่อย แสงแดดแผดเผา อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จ ไม่ได้เปิดให้เข้า เจ้าหน้าที่นอนกันเต็มเลย <laughs> เนี่ยรู้สึกว่าอ๋อนี่ไง นู่นทางนู้น ไหนอะ ไหนอะไหนอะป้าไหนอะป้า อ๋อนู่นไงตรงนู้น มีจุด สิบโมง อ๋อ นี่ มีอาหารปลา อาหารปลา พระอุโบสถก็เปิดอยู่นะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดู ท่าน้ำการกุศลเขตอภัยทาน อ๋อนี่ไงมี อาหารปลาอยู่ อุ๊ยลมแรงจังเลย อ๋อ นู่นตรงไป ต้องลงไปด้านล่างนู่น ห้ามจับสัตว์น้ำ ไป เอาอาหารปลาก่อน เอาอาหารปลาไปเลี้ยงปลา อาหารปลาสิบบาททุกคน หาเหรียญก่อน <laughs> หาเหรียญก่อน เหรียญเหมือนจะเยอะอยู่ โอ้แดดมาแล้ว ตายตายตาย เอาเนี่ยได้สิบหาเหรียญได้สิบห้าบาททุกคน เดี๋ยวให้มันได้ยี่สิบก่อน อ่ายี่สิบนี่ยี่สิบนะ ปั๊บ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  อันนี้ด้วย เอาเอาเอาอาหารปลาดีกว่าเพราะว่าขนมปังมันเบาเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ได้ แล้วก็สองถุงนี้ก็โยนลงมาเลย <laughs> แล้วน้องก็แกะกินเองนะ พี่ขี้เกียจพี่ขี้เกียจลงดูดิ โอ้ย คือมีบ่อเอ่อมีที่ให้อาหารปลาที่ไหนก็คือมีนกที่นั่นนะ อืม น้ำลงไปลึกเชียว ฮัลโหล แม่ปลาบู แม่ปลาบู <laughs> แม่ปลาบูอยู่ไหม มาให้อาหาร แม่ปลาบู ปลาตอบกลับมา ปลาบูไม่อยู่จ้าอยู่แต่ปลาปิรันย่า <laughs> อ่า ปืดเนี่ย อ๋อนึกว่าจะไม่มา <laughs> โห เทไปปุ๊บ วีวีวีเงียบเลยไม่มีเสียงอะไร ต้องใช้ระยะเวลาคือไปอยู่ที่บ่อโคลนกันเหรอ กว่าจะปีนขึ้นมากว่าจะว่ายน้ำขึ้นมาได้เอาเดี๋ยวเราไปให้ทางนี้ดีกว่า นกนี่ก็วุ่นวายนะ ไป เทหมดเลยทีเดียวจบจบ ให้มันจบ อ้าว โอ้ my god <laughs> my god คือมีปลาอยู่แค่หย่อมนั้นเหรอหย่อมนี้ไม่มีปลาเหรอเธอ มันเช้าไปเธอไม่ตื่นเหรอ <laughs> ไปไหนอะ <laughs> ไม่มี ไม่มี คือปลาทำงานอยู่แค่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ปลาไม่ทำงาน ตายแล้ว อ้าวมาแล้ว อ่าอ่าเพิ่งเห็นอ่าเพิ่งเห็นไว้ พี่สาดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเพิ่งขึ้นมาโธ่ <laughs> ไป เดินทางอุ้ย <laughs> อุ้ย เอ้า <laughs> เฮ้ยเห็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เมียวเมียวเมียว เมียว เอาเมียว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  น้อง อือหือ แล้วเธอหลบเราทำไม มานี่มา ไปกรุงเทพไหม น้องแมวไปกรุงเทพไหม เออมาเร็ว เร็วเร็วมา <laughs> ไปแล้วนะถ้างั้นอ่ะ โอ้ย คือชีวิต ชีวิตก็ต้องขึ้นต้องลง ชีวิตก็ ชีวิตก็ต้องมีขึ้นมีลง <laughs> ทิ้งขยะแป๊บ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ร้อน เหนื่อย เหนื่อยไม่ละ ท่านนะ นี่ไง เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ พระอุโบสถ เข้าไปได้ปะเนี่ย ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บหลวงพี่เต็มเลยนะ <laughs> เข้าไปปุ๊บ พระนั่งเต็ม อุ้ย อ๋อ สาธุ โอ้ยแล้วก็ทำไมเปิดไฟ เปิดไฟส่องขึ้นบนอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้ยสาธุหลวงพ่อ <laughs> เปิดไฟส่องส่องใต้คางหลวงพ่อขึ้นไปแบบ มันก็ดูแบบว่าเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้พญานาค โอ้ยฝนจะตกแน่เลยอ่ะ ยังไง จังไง ฝนตก โอ้ นี่อ่ะ สวยเนาะ ไปทุกคนก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะที่วัดอ่ะ อันนี้คือ วัดก็ชื่อวัดเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้นะ <laughs> ตอนต้นคลิปนะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้แล้วก็ตรงหัวคลิปก็น่าจะมีชื่อวัดอยู่นะเพราะว่าเราจำชื่อวัดไม่ได้ ขนาด เปิดอ่านยังอ่านผิดเมื่อกี้ วัดก็คือแบบ อยู่ระหว่างการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะมีพัฒนา ก่อสร้างอะไรไปเรื่อย ยิ่งนานวันไป ก็ยิ่งเจริญขึ้นเจริญขึ้นคนก็จะเริ่มมาเยอะขึ้นทำบุญเยอะขึ้น ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวขอแบบเดินทางต่อแล้วนะอาจจะ ไป หรือว่าจะไปแบบเดินเล่นลงตลาด ฟ้าก็มา bye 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 เจอกัน